แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตจากประกันสังคมนะคะ แจ้งผู้ประกันตนมาตรา 33 39 และ 40 ท่านสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ทุกวันจนถึง 31 ตุลาคมนี้นะคะ ซึ่งในวันนี้ก็วันที่ 6 แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่านิ่งนอนใจรีบยื่นทบทวนสิทธิ์ให้ไวนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ประกันสังคมยื่นทบทวนสิทธิ์ได้จนถึง 31 ตุลาคมนี้นะคะสำนักงานประกันสังคมแจ้งผู้ประกันตน สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคมนี้ หากทำการยื่นทบทวนสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว ให้รออัปเดตอีกครั้งนะคะ จากทางประกันสังคม ย้ำหากเข้าเกณฑ์เยียวยาได้รับสิทธิ์อย่างแน่นอนนะคะ และล่าสุดวันนี้โฆษกสำนักงานประกันสังคมได้ชี้แจงแล้วนะคะว่า ถ้าประมวลผลหรือตรวจสอบคัดกรองสิทธิ์เรียบร้อยแล้วจะแจ้งให้ท่านทราบนะคะ ระหว่างนี้ก็จะมีการตรวจคัดกรอง สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์และไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ และอัปเดตล่าสุดนะคะ วันพรุ่งนี้ 7 ตุลาคม ประกันสังคมโอนให้อีกครั้งรอบเก็บตก 7 และ 8 ตุลาคมนี้นะคะสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เยียวยา แต่ยังไม่ได้รับการโอนเงินเยียวยาเข้าบัญชีผู้ที่ได้รับสิทธิ์เยียวยานะคะ ทางประกันสังคมจะทำการโอนให้อีกครั้งรอบเก็บตกวันที่ 7 ก็คือวันพรุ่งนี้แล้วก็วันที่ 8 ตุลาคมนะคะ อย่าลืมตรวจสอบเช็คบัญชีพร้อมเพย์ให้พร้อมนะคะ สำหรับมาตรการเยียวยาประกันสังคมที่ครม.มีมติเยียวยาเพื่อช่วยเหลือผู้ประกันตน ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการถูกสั่งปิดกิจการต่างๆ เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดอัปเดตสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ได้สิ้นสุดแล้วสำหรับผู้ประกันตนที่ตรวจสอบสถานะของตนเองแล้ว พบว่ายังขึ้นสถานะสีแดง หรือไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยาเงินช่วยเหลือจากประกันสังคมนะคะ ให้ผู้ประกันตนรีบดำเนินการตามคำแนะนำของประกันสังคม โดยด่วนเพื่อรักษาสิทธิ์ของท่าน โดยผู้ที่จะได้รับการเยียวยานั้นต้องเป็นผู้ที่อยู่ในเกณฑ์ตามประกาศของครม.เท่านั้นนะคะ มาย้ำเตือนคำแนะนำจากประกันสังคมสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยานะคะ 1. ให้ท่านดำเนินการตรวจสอบเช็คสิทธิ์ของตนเองให้เรียบร้อย โดยสามารถเช็คสิทธิ์ของตนเองได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคม 2. เมื่อดำเนินการเช็คสิทธิ์ล่าสุดแล้ว พบว่ายังไม่ได้รับสิทธิ์ ยังขึ้นสถานะสีแดง ให้รีบดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป 3. ยื่นทบทวนสิทธิผ่านประกันสังคม โดยสามารถทำได้ 2 วิธีได้แก่การส่งทางไปรษณีย์ ไปยังสำนักงานประกันสังคม หรือท่านเดินทางไปยังสำนักงานประกันสังคมใกล้บ้าน โดยมีเงื่อนไขดังนี้นะคะ ท่านต้องมีสัญชาติไทย ทำงานประกอบอาชีพหรืออยู่ในพื้นที่จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้ม 29 จังหวัด ระยะเวลาที่เปิดให้ยื่นทบทวนสิทธิเยียวยานะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคม เตรียมเอกสารการทบทวนสิทธิ์ให้พร้อม โดยสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มเอกสารการทบทวนสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคม กรอกเอกสารให้ครบถ้วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการระบุเลขบัตรประจำตัวประชาชน แนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาใบเสร็จ สลิปชำระเงินอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ระบุเบอร์ติดต่อกลับเพื่อสำนักงานประกันสังคมจะได้สามารถติดต่อท่านกลับได้ นำเอกสารที่กรอกอย่างสมบูรณ์แล้วส่งไปที่สำนักงานประกันสังคม หรือท่านเดินทางไปส่งเองที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้าน อัปเดตล่าสุดนะคะ ประกันสังคมแจ้งผู้ประกันตนมาตรา 33 39 และ 40 สามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ทุกวันจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2564 และวันพรุ่งนี้ 7 ตุลาคม และ 8 ตุลาคม มีการโอนรอบเก็บตกสำหรับผู้ที่เงินยังไม่โอนเข้าบัญชีนะคะ ท่านต้องเช็คบัญชีพร้อมเพย์ของท่าน เพื่อรอรับเงินเยียวยาที่จะโอนเข้าให้ในวันที่ 7 ที่ 8 ตุลาคมนี้นะคะ